สำบายดีทุกคนสำบายดีตอนเที่ยงๆทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะก็เป็นเช้าวันใหม่นี่ทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะฝนก็บ่ได้ตกกันทุกคน บรรยากาศดีเลยมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็คือแม่ของเฮาได้ต้มเหล้าพร้อมทุกคนมา ต้มเหล้าเอามาแม่มาน้อยมานะ มาน้อยมันเต็มเลยทุกคน อันนี้ลูกหมา เหลือสองตัวเนี่ยทุกคนในเฮือนกันเลย เพิ่นนะเพิ่นดูดนมจุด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 เลยเฮาก็ซื้อปลาคอมาให้เพิ่นนำเนาะ เพิ่นนะ เยสลูกเด้อยินบ่ปีโป้ <laughs> นี่ทุกคน โอเคแม่ของเฮาบ่ให้เอาเสือไปให้ทุกคนเนาะแม่เฮาก็หากระต้มเหล้าแล้วเรียบร้อยทุกคนนี่แหละประมาณนี้เนาะอันนี้ขี้เหล้าทุกคนเอาไปซัวกับแซ่บดีเนาะ เดี๋ยวเอาเสือกบ่ เอาที่ใส่เสือกแม่ เอาตอกก็ได้เนาะ
โต๊ะเลย
นี่อ่ะ อ่ะต่อ นี่
เส้นนึงก็พอ
อู้
อีกสามตัว
พอเฮาเป็นคนมาจับไก่ทุกคนเอาไปขายนี่เนาะ ขายอยู่ตลาดนัดนี่ ไก่ตัวใหญ่ใหญ่ทุกคน อันนี้จะเป็นคนจับ
เป็ดนี่ตัวน้อยก็พอ
โอ้เอาตัวใหญ่ให้เลยติ โอเคเอาตัวใหญ่ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้สิ
หลายคน
หลายคน เอาตัวนี้ก็ได้นี่คนเขาก็คือ
ไปติด
ได้จับเป็ดแล้วต้องมีของเขาก็ได้จับเป็ดทุกคน
โลติดบ่
โอ้
ลองบ่
เดี๋ยวไปติดบนนอกมาจักโลเนี่ย
แต่ว่า
เป็ดของเขาก็คือแบบอยู่เฮือนล่าโตโทนมาเป็ดอยู่เฮือนเนาะทั้งเป็ดทั้งไก่ก็คือหลายตัวแฮะ พ่อเราเอาตัวเดียวนี่แหละปะ อันนี้เอาไปขาย
ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวเอาไปขายโอเค ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ ขับรถออกจากเฮือนไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะก็ได้ซื้อ น้ำก้อนทุกคนแล้วก็เครื่องดื่มของเราก็คือเป๊ปซี่นั่นเองทุกคนนี่ ตอนนี้ก็คือเราก็จะเดินทางไปที่บ้านยูทูบเบอร์สาวทุกคน บ้านยูทูบเบอร์สาวเราไปเบิ่งกันว่าจะเป็นบ้านของผู้ใด <laughs> ก็ไปเส้นทางนี่ทุกคนมีแต่ผู้เดียวแหละเนาะ ก็คือแบบว่าไอ้ ที่สองคนนะทุกคนก็ได้จับเป็ดไปเรียบร้อยเนาะเพื่อนก็ได้เอาเป็ดไปทุกคน ด้วยความที่ว่าลายเครื่องบนเขากันเลยก็เลยให้หน้าที่ของไอ้เพื่อนเป็นคนเอาเป็ดไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนว่า ในการที่เราไปในมือนี้ทุกคน ซึ่งมียูทูบเบอร์ดังหลายหลายท่านเลยเนาะนี่ ส่วนไอ้ผู้ไทยดำแอสเวนเจอร์กับไอ้นิพนธ์ไฟลาวกันยังพันเลยกับทุกคนกันน่าจะไปอยู่โฮมๆกันอยู่ที่บ้านของ ผู้สาวคนนั้นเลยเนาะ <laughs> ไปทุกคนไปเบิ่งกันว่าจะมีไผเนี่ยเนาะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบ้านโพนแนทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเฮาก็มาฮอดบ้านโพนแคนไปที่เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเฮาขับขึ้นโน่นนี่ทุกคน ก็จะเป็นบ้านกวนพันน้องเนาะ ส่วนบ้านกวนพันในก็อยู่ทางพูนทุกคนอยู่แถวผาลูกนั่นพูนแหละอันนั้นจะเป็นบ้านกวนพันในเนาะ บ้านกวนพันนอกก็อยู่ทางด้านนี้เลยทุกคน นี่ ทางเข้าเฮือนของโดลากะ นี่เลยทุกคนนี่ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังขับรถแบบ <laughs> เลี่ยนๆกันเลยทุกคนเนาะเพราะว่ากระเจ้าบูฮูทางเลยจักคนเลยเนาะนี่เขาก็เลยได้เป็นไกด์ทุกคนนะทางหลังทุกคนเนาะก็คือเลี่ยนๆกันเลย นี่มองนี้เลยทุกคน นี่ทางลงนี่ โอ้ คือมันยากเลยล่ะ ได้อยู่
ได้โอ้ยสบาย
ได้ โอ้ทางลงก็จะเป็นโน่นๆไม่เห็นทุกคน ไป เฮ้ยไปได้อยู่บ่ ลงมาได้อยู่บ่เนาะ มันจะได้อยู่เพราะว่าทางนี้ก็บ่ได้ เพไปเลยทุกคนก็คือทางเส้นนั้นก็คือไปบ่ได้เลยเนาะทางรถจักรคือกันเนาะ ก็คือไปบ่ได้คือกัน เส้นนี้ก็คือถือว่าดีเลยทุกคนเส้นนี้เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ารถไอ้เพิ่นสิลงมาได้หรือบ่เนาะ น่าจะได้อยู่ดอก เป็นรถแบบ อันนั้นต่ำนึงทุกคนเลย เนาะรถพื้นต่ำนึง ไป ได้แล้วไป ไป เดินทางไปตามนี่ทุกคน เฮาก็บ่เคยมาทางนี้เนาะก็ไปแต่ทางนั้นทุกคนลืมทางนั้น โห เดี๋ยว ไปบ่ได้แน่นอนเลย <laughs> ไปบ่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นรถยนต์อะ ไปบ่ได้จอดแถวพุทธแหละมันจะได้จอดแถวพุทธทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางแบบมัน เดี๋ยวนี้มันลุบอ่ะคันรถยนต์ขึ้นมาก็น่าจะบ่ได้ น่าจะได้จอดแต่ทางด้านนอกเลยคน มองไอ้บนจอดเนาะแล้วก็ย่างขึ้นมาทุกคน ไป
ขึ้นไปยิ่งกว่าเนาะ
ขึ้นไปอีก ไปอีกเลย <laughs> เอากับบอลเรื่องเส้นทางนี้คือกันด้วยทุกคนเนาะ อ่ะขึ้นไปอีกทุกคน บุคุณมาทางนี้เนาะ ไป นี่ แค่นี้ก่อน ถึงแล้วทุกคน บ้านของโดรา อ้าวมียังอ่ะพี่ก้องก้อยวะประแลบประแลบอยู่ถึงนะอ้าวผู้ใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนยกหัวขึ้นยกหัวลงอยู่เนาะเอาตอนนี้เดี๋ยวก็คือเราก็มาฮอตเฮือนของโดราแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของโดรา
สบายดี
สบายดีสบายดีกำลัง
สมัยดีสวัสดีพ่อ
สบายด
เฮ็ดกินค่ะ
สวัสดีแม่
ี
<laughs> กำลังนึ่งข้าวกันเลยเนาะนี่นึ่งข้าวกันเลย
แม่น
อันนี้ก็นึ่งข้าวเนาะคุณนะ
แม่นอันนี้ละอบ
มื้อนี้เฮ็ดอย่างนี้สู่กินเนาะนี่นะ
อบไก่
อบไก่ปา
แม่น
ดได้กินเมนูมีปีกพร้อม เมนูมีปีกมื้อนี้ค่ะ
สัตว์ปีกล้วนๆได้ไหมนี่
อ้าวแต่แซ่บแท้ อู้หอมเลยเนาะ เฮาก็เอาเป็ดมาคือกัน นี่มาสมทบเดี๋ยว
เออพอดีเลย
มาสมทบเดี๋ยวมาโฮมกันเนาะเมนูเนาะมื้อนี้กินเมนูสัตว์ปีกได้มื้อนี้ค่ะนะ
สัตว์ปีกล้วน
<laughs> เป็นการมาเฮือนของโดลาครั้งที่สองทุกคน นี่โดนมันมา <laughs> วันนี้ก็คือมาติ่นนำโดลานะจ๊ะส่วนทางนี้แวบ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 ฮัลโหล
จ๊ะเอสบายดีเด้อ
โดลาสบายดี <laughs> เมื่อกี้อะ
สบายดีทักทายกันคือเก่า
แม่ทักทายกันคือเก่าผู้สวยก็คือแบบโทรนัดโดลานะสิอยู่เพื่อนบ่บ่ล่ะเพื่อนว่าสิไปตลาดเนาะบ่ให้ไปบ่ให้ไปวะเดี๋ยวสิเอาเนื้อกินมาพี่วะ
อยู่ตลอดบ่ได้ไปไส
อยู่ตลอดเลยไม่ได้ไปใส่เนาะส่วนพุ่นเนน้องทรายเด้มันน้องทรายมันบอกน้องทรายสมัยดี
อยู่บ้านตลอด แม่นน้องทราย
สบายดีอ้าย
สบายดี
สมัยดีชื่อน้องหยัง
ก้า
น้องสัตว์กา
น้องซัดกันทุกคนน้องของโดราทุกคนนี่นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทักทายคนอยู่ทางในกันทุกคนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันว่ามีไผแน่ เบิ่งกันเนาะมีไผแน่เนาะโอ้มีเลือดไก่พร้อมเลือดไก่เลือดไก่
จบไป
แบบอยู่ทางนี้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งกันว่ายูทูบเบอร์ดังหลายท่านเลยนะมาในมื้อนี้ทุกคนในมื้อนี้ทุกคน อุ้ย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 สบายด
เอายินต้อนรับยินรับมาเฮือนเฮาสิต้มไก่ให้กิน
ี อ้าวเป็นเพื่อนเจ้าบอก
ต้มเป็ดเออต้มเป็ดเจ้าอยากคุณแขกหลายเท่าไหร่
อ๋อ สบายดีผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ อันนี้สบายดี ไออย่างเนาะ
ไอ้เก้า
ไอเก้านี่ไอเก้าทุกคนสบายดีฮะ
ไอ้แปด ไอ้แปด
ไอเป็ด
เจ้าสิบบาท
<laughs> สบายดี
ไอ้บาทไอ้แปด
สบายดีครับผมบาวแดนนี่
บาลานี่สบายดี
สบายดีจ้าสาวตาดำเด้อ
นี่ เสียงเอกลักษณ์ของสาวตาดำทุกคน
น่ารักดีอ่ะ
<laughs> น่าฮักแห้งเนาะเสียงเราหมดเนาะ
น่ารัก
จ้าจะเฮ็ดคือเราได้บ่
ดีรักสบายดี ผู้ไทยดำเด้อ
บ่ เอ๊ะ
สบายดี
เอา สบายดี
น้องตาดำมันตาดำนะผู้ไทยดำผู้ไทยดำเด้อมื้อนี้เฮาสิพาไปหาเป็ดหาไก่
อ๋อ ไม่ดำเด้อ อ๋อ รู้สึกว่าแอบแอมเล่าเลยเนาะ
มากิน พาไปหาเป็ดหาไก่มื้อนี้ถ้ากินถ้าชิมเด้อเฮาถือเป็ดมาถือไก่มา
อ๋อ ทาซิมทาซิม จากเบาเวียดจากเบาอย่างนั้นปนกันเลย
เราเบียด
ซอสเวียดซอส
เรามังของพร้อม
ไทยเนาะ ทุกคนกับประมาณนี้คนเนาะก็คือยังพันมา กันอีกสองคนเนาะยังพันได้มาเนาะก็จะมาสมทบกันภายหลังทุกคนกับประมาณนี้ทุกคนเป็นการมาพบกันครั้งแรกอะไรเนี่ยเขากับเบิ่งส่องเราอยู่เขาก็ติดตามอยู่บารมีกับสาวตาดำเขากับ
เนี่ย อ่อนเนาะ
ใจขอบใจหลาย
เบิ่งคือกัน เสียงเราม่วนจ้า นี
บ่ได้ค่อยมาลาวเด้ในรอบ4 เดือนได้นี่นะ
่ ไอ้ก้าวกับมาเบิ่งคือกัน หัวบ่ ประมาณนี้ทุกคนปะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันไผ่เนาะจะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆปั่น ที่เฮากินเนาะทุกคนเนาะเมนูของเฮาวันนี้ก็มีเป็ดนำแล้วก็มีไก่พร้อมทุกคนนี่ เป็ดแอบแอบโมแมนเนาะกบเนาะนะ <laughs> เขียนแล้วแอบแอบวะ
กินขนมเนี่ย
ประมาณนี้ทุกคน ทุกคนมีตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเมนูของเฮากันแล้วเรียบร้อยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้มไก่ทุกคนบนนะป้าด คือมันเป็นแต่เซฟแต่เนาะนี่นะแล้วก็มีแคบหมูเนาะ ส่วนผักก็จะมีหน่อไม้ต้มเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะเป็นผักบงทุกคนเป็นผักบงน้ำทุกคนนี่ ประมาณนี้ทุกคน เมนูของเฮาวันนี้เนาะก็รู้สึกว่า บ่มีคนเลยอ้าวไปใส่เนาะนี่ ไปใส่หมดเนาะคือว่ามีแต่เฮาเนาะนางยี่มองนี้นะหรือว่าจะเป็นเฮาบ่ที่เฮาจะกิน <laughs> หรือว่าเฮาสิลักกินก่อนทุกคน หรือว่าเฮาสิลักกินก่อน มันก็บ่คืออะไรเนาะเฮาต้องทากันหลายๆคนก็ด้วยเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบ กระเจ้าอะไปอันนั้นคน ไปคั่วเป็ดทุกคนไปเบิ่งกันปะ เอาคั่วแล้วเหรอบ่ สองมันทางนี้กันเลยมันเนาะ พุ่นนะป้า เขายังคั่วเป็ดอยู่ทางพุ่นทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมงทุกคนเนาะบ่าย 2แล้ว กะเฮายังไม่ได้กินข้าวเช้าทุกคน กินขนมจีนเนาะ ตั้งแต่ตอน7 โมงมาแหละ จนฮอดตอนนี้2 โมงยังไม่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวมารอๆมันเนาะโอ้เป็ดยังพันลกขนแล้ว ยังมีขนบัวอยู่
เพิ่นลกบ่พลาดแล้ว
ลกบัวผ่าแล้วเนาะ ยังมีขนบัวอยู่ ต้องไปเผาต้องได้หยังเนาะ
เออเฮ็ดอันนั้นเอาเลยนะ
โอ้เดี๋ยวให้คุณแม่เนาะ
จะได้ดึงแบบนี้เลย
คุณแม่
เพราะว่าเพิ่นลกบ่ออกแล้ว
ตัวคนลกข นขนบัวได้นี่
เออมันฮ้อนแล้วกันนั่นเลยดึง
มึงขนบัวยังเต็มอยู่
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเคยเรา
อุ้ยตัดภาพมาตอนนี้ทุกคนก็คือมานั่งกันเต็มแล้วเนาะรู้สึกว่าอาหารรู้สึกว่าเฮียอาหารเนาะกินอิ่มมาแล้ว พาทุกคนมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะวันนี้กลับมากินข้าวอยู่ที่เฮือนของน้องโดราทุกคนเนาะแม่โดราก็คือต้มไก่ให้กินทุกคนก็คือเซฟแห้งเนาะนี่เจ้าของบ้านกันเลย
เสียบบ่เสียบละ
ฮัลโหลสำบายดี
สบายดี
สบายดี
ไก่ใส่ซ่า
ต้มไก่ใส่ซาบเหรอ มากินกันหลายคนเลยวันนี้
บอ
นี่โอ้
อ๋อ
บ่าวนายสาราดิโอสำบายดี
สำบายดียืนยันกันว่า
นี่ปัญหากันมาทุกคนเนาะ สำบายด
บายีดี
กับ
โอ้ย
อานิพนธ์เคยลาวสำบายดีสำบายดีปัญหากันมาสมทบกันทุกคนเนาะ
แดดก็แห้งครับ
อันนั้นอีกเด้
มีหยัง
อัน เป็ดเอามาแต่พุ่นละสามแยกพุ่นละ
อ๋อสามแง่เป็นเพื่อนเฮาเหรอเบิร์ดนี่นะ
เป็ดเอามาแต่สามแยกพุ่นละเด็ดปิ้งเป็ด
โอ้
แมนปิ้งเป็ดเนาะ
ปิ้งเป็ด
เอ้ยเกือบยกแล้วจ้ะ
ยังอีก เอ้า
อย่าเย็นนะน้ำอมฤตนะทุก
เอ้ย
เอา
ว่าจะกิน
คนคือเขา
ก็บ่บอก
น้ำไหม
เอาน้ำอมฤตมาน้ำอ่ะ
เอาบ่บอกกันที่ว่าของแท้อุ้ย
คือน้ำเลย
อยาก ผมว่าจะกินน้ำไหม พอ
คุณพ่อของน้องโดล่าเป็นคนปิ้งเป็ดทุกคน
โอเค
อืม
โอ้ขอบใจพ่อพอหลายๆเนาะนี่คนปิ้งให้พร้อมเบื่อให้พร้อมทุกคน
ทางมันเอาตัวสุกออก
เดี๋ยวไปซิมมันเนาะจะเป็นยังไงเนาะ กะเมนูนี้กะมีตำบักหุ่งแน่นอนทุกคน
ลองตัด
ว่าอยู่ปรารถนาบ่ไปไสเลย เฮาน่ะไปนั่งข้างนอกละฮ้อนจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเพิ่นจะนั่งเฝ้าปิ้งเป็ดนี่เอง
แม น
แต่ว่าเฮาขอซิมก่อนเด้อ
โอเคซิมเลย
นี่แหละครับเป็ดมาขาบครับ เป็ดมากัด
เป็ดหมากัด
แจ่วเรียบร้อยแล้ว
นี่ปิ้งเป็ดเฮากันแล้ว
แซ่บแน่นอน
จำลงไหมแจ่ว
แล้วแต่ว่า
เจ้าหยังเฮา
จำลองเบิ้
มาหุงกัน
เจียวอย่าง
เจ้าตับบ่
งลองเบิ้งลองเบิ้ง
เจียวตับ มีเจียวตับพร้อมทุกคน
ลองเบิ้ง
บ่ลงบ่ลงว่ะ
ตัวนี้มันคือว่ายังอย่างนั้นอยู่ตัวนี้ยังนุ่มๆอยู่
ลองซิมเบิ่ง
คุยบักไงนึงเว้ยเพิ่นนี่
ตัวนี้ ยังนุ่มอยู่ตัวนี้
มือสุกดีบ่
อืม
เอาบักค้างไหม
อ่ะคือยัง เออแซ่บเนาะ
หอน
เจ้ามีใบยังใบหื่นๆนะใบยัง
เรื่องไข่บ่
บ่
หอมเฮือดหอมเฮือดบ่
บ่แม่นบ่แม่นอัน สะแงง
เออทั้งแง่มาเลยอ่ะ
ใส่ผักขะแยงมันเหรอ
เออตามสิว่าสะแงงได้ไหน
หอมหอมแซ่บ
ได้เลย
หอมหอม
ลองเบิ้งลูกลองเบิ้ง
เขาบ่จากเขาว่ามันคือกินแบบแปลงๆวะแปลกๆที่บ่เคยกินนะ
กลิ่นใบ
แจ่วใส่ผักขะแยง
เออ
แซ่บบ่ล่ะ
แบบพูดกับ
แซ่บ
เดี๋ยวไปต่อยกับพุ่งไป
ไป
เนาะ
ไปเฮ็ดสิ
ใช่ครับ
รอซะ
ไปเบิดสองสามสาวเดี๋ยวสิพาไป
หมอหุงเฮากับก้อยแล้วแต่ว่าเบิดแล้วตีแปลวอีก เพราะว่ามีอา
แซ่บอ่ะ
แล้ว ถ้านึกว่าผักหอมเฮือด
อืม
บ่แม่นเนาะ
อืม
พอเพชรเจียวเสร็จ ต้องเอาไปเฮ็ดละเมนูนี้ ต้องเป็นเจียวแน่นอน
ไปกินอยู่เนาะ
หอมหอมเนาะ
อืม
หอม
สูตรมันเด้อ
ของพ่อมันกินขึ้นไปอย่างเนาะ
เจอตับมันต้องใส่ผักถึงแงง มันจะ
มันสิครับเหมือนถ้าเกิดเฮากินเร็วเนี่ยเฮา
แซ่บ
เอาทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะกับ
สิได้ขึ้นพากระต่ายได้มันต้อง
แมนเขารู้ว่าสิไปรู้ว่าไป
ปิ้งเป็ดแล้วเรียบร้อยทุกคนแต่รู้สึกว่ามีแต่คนเดินทางเนาะมีแต่คนจากลาหัวมีแต่การเดินทางทุกคนเมื่อกี้ก็คือแบบ
ถึงจะจากลา
เบาลันนี่เนาะกับสาวตาดำกับเพิ่นกับกำบานทุกคนเพราะว่ายันค่ำเนาะ
แต่ก็จะทิ้งหัวใจไว้ที่นี่ เราจะจาก
ยันฮอตฝั่งพุ่นค่ำทุกคนเนาะแต่ว่าทางนี้เนี่ยนะเสือคือกันนี่ก็อยากกลับเลยนี่นะ
แต่ลาแต่เราไม่จากใจ
อยากไปนำกันเด้อ
อยากไปน้ำกันเลยนะนี่สิไปสิได้เนาะอ๋อคิดฮอดเมีย
คิดฮอดมี่คิดฮอดมี่ คิดฮอดมี่ฮอดลุ
อ๋อ
ผมเป็นคนรักครอบครัวครับ
คนละครอบครัว
แต่ว่า
เมื่อทางหลังข้าง
อ๋อไปหาคุณบอก
เมื่อทางหลังเมื่ออ้อม
เห็นไอ้ว่าธรรมศาสตร์มันงามแล้ว
ธรรมศาสตร์งาม
สิพาผม
ก็คือนั่งกันอยู่สองคนกับว่าอยากเบิ่งธรรมศาสตร์
เนาะ
ก็เลยโหยหาธรรมศาสตร์
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งธรรมศาสตร์ว่ามันเป็นจังได
อืมอ่ะจะกลับแล้ว
สองข้างทาง
ผมยังดอกพี่น้องอยู่พี่เพิ่นหูจักอยู่
แม่น
พี่น้องที่อยู่สปปลาวก็หูจักว่าผมเป็นเคยเล่าวอยู่ ครับ ผู้สถานะว่าชัดเจนนี่ล่ะ
ชัดเจน
ต้องเฮ็ดให้มันชัดเจน เฮ็ดจังได
คุณบอกเบ้าหน้าอยู่
โอ้ผมบ่ได้พาดพิงใครได้นี่ฟ้องผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้พาดพิงใครนะ
เอาวันนี้
เอาเดี๋ยวมื้อแรกยังพ่อกัน
เอาเจอดาราหลายเลยวันนี้เดี๋ยวให้น้องปาดแนะนำแต่ละคนเลย
ป่าจะพาชมบรรยากาศ
เดี๋ยวเฮา
เดี๋ยวไอ้ขอไปชมเมืองหลังข้างชมบรรยากาศชมวิว
มื้อแรงก่อนมื้อแรงจะมากินข้าวร่วมกัน
โอเค
ไปกินกาแฟ
ครับ
โอเค
เบียร์เหล้า
ครับ
บ๊ายบาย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 เดินทางปลอดภัย
ไป
เห็นผู้สาวเอาขึ้นหลังรถหน่อยเด้อเห็นผู้สาวเอาขึ้นหลังรถมาหน่อยเด้อบ๊ายบาย
คุณไทยดำป่ะ
ไม่แล้วบ๊ายบาย
พ่อไปเด้อพ่อเด้อ
มีคนเดินทางทุกคนส่วนทางนี้ก็คือแบบมีคนเดินทางแล้วกับมีคนเดินทางมาพีบางคนเนาะมีคนไปมีคนมา
เจ้าเฝ้าไปเก็บบักฮุงเขาไปแล้ว
อ๋อยังเหลือ
มันสิคำเฝ้าไปเก็บบักฮุง
ยังเหลือไอ้นาย
ไปเก็บบักฮุงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
เพลยทางหลังค่ะนะไก่เฮาแนะนำได้ไหม
สบายดี
อ๋อนี่
สบายดี
สบายดีอันนี้
บ๊ายบาย
จะที่แน่มา
จะกินเนี่ยกล่องได้อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องอันนี้เบาคำแสงมาหน้าด้วยครับ
บ่าวคำแสงบ้านนา
แมนเดินทางมาจากปากเซ่จำปาสักลาวใต้
หากมาแต่พูดเลยบ่นี่
มาตั้งแต่มือวานบ่
อ๋อ
มือวานหรือมือซื่น
มาดุแล้ว
2 วันก่อน
อ๋อ2 วันก่อนทุกคน
2 วันก่อนเลย
แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่แถวลาวใต้อยู่พุ่นเลยทุกคน
แมนสิมาเที่ยวเหนือสิมาทั่วเหนือนี่เลยพี่น้อง
มาทั่วเหนือ
ครบ18แขวง
แมน
ทั่วลาวทั่วลาวเลย
ได้แล้วได้แล้ว ทางใต้สี่แข็งยังอีกประมาณ10เท่าไหร่
14
ยังอีก10 14
เอามาได้สวรรค์เขต
ยัง12แข็งเอา
แมนแมนแมนอ่ะพี่ส
สบายดีเด้อน้องดาวไซกินเด้อมาจากปากเซจะภาษา
อ๋อ สายกินวะ
แมน
โอ้
จนตุ้ยพุ่นนะ
จนตุ้ยเนาะบ่ได้ตุ้ยเนาะอวบ
กินหลายจนตุ้ย
คิดกินลาย
ตุ้ยแต่ตุ้ยแต่หน้าฮักได้ล่ะ
ขึ้นเป็นบังไฟ
จิ้วเจอคุณแล้วนี่เนาะคุณไหนเนาะนี่น่ะ
สบายดีบ่าวสุคนยินดีเด้อมาจากปากเซ่คือกัน
อันนี้ กินคือ
ปากซีเนาะมาลาว
บ่าวสุคนยินดีซื่อ
ได้กินต้องได้กินต้องได้กินเดี๋ยว
ๆยินดีที่ได้หูจักเด้อ
ยินดีที่ได้รู้จักคือกันทุกคน
ไปทางนั้นก็แวะได้อยู่เมืองสนะสมบูรณ์
โดย
เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก
โอเคคันได้ไปทางคุณทุกคนเนาะจะไปแวะลินน้ำเอื้อ
ต้องไปตาดฟ้านเด้อ
ตาดฟ้าน
เคยเห็นเคยอันนี้แต่ว่า เคยเห็นใน TikTok อยู่แต่ว่าเนาะตาดฟ้าน
แต่ยังไม่เคยไปเลยล่ะ
ต้องไปต้องไปไปก็ทักหาได้
โดย
ทางนี้สีน้ำเที่ยวเนาะ
น้ำเที่ยวเนาะ
ได้สบาย
มาฮู้จักกันทุกคนเป็นการมารวมตัวกันฮู้จักกันทุกคน
ฝ้าวไทยฝ้าวตัด
อยู่คนละที่เนาะอยู่คนละที่ก็มาฮู้จักกันอยู่หมดนี่ทุกคน
ตัดไทยไหม
ทุกคน
ขันว่ามี YouTube นี่ก็บ่ได้ฮู้จักกันใด
ก็ย้อน YouTube นี่แหละเนาะเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้จักกันนี่เว้าสักเอ้ย ว่าจะซึ้งเลยนะคะเฮาก็ได้ไปไปไป
ไป
เว้าหลายนะยังไม่ได้กินข้าว ไปกินตำหุ่งกันเนาะ
ผูกว่าอยู่ผูก
ไปน้ำท่าน
ว่าอยู่พุ่น
ป้ามือสามวันดีมือสี่วันสัน ไอ้นาย
ของแท้ได้ของแท้ได้ของแท้ได้สวย
คุณน่ะตำหุ่งสู้ คู่คู่สู้สู้คู่
จ้าน้องนุ่งเบิดกินอีกแล้ว
โมจนบ่ขอดมึงไหมไอ้นายต่ำหนึ่งมึงไหมนี่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ว่าหยอกสิชิมมึงละแซ่บแซ่บ
ทำบ่แซ่บในมือไม่บ่ตำให้กินได้
สมพ่อซะเนาะฝนบ่ตก
บ่เผ็ดเกินไปบ่
ดีใจดีใจ
บ่นัวเกินไป
แซ่บแซ่บชิมแล้วทุกคน
กินดีกว่า
หวายบ่กินดีกว่าว่ะทุกคนสั่งว่าหยอกหยอกหมดวันนัวหัวม่วน
ถ่ายออกมา
ไอ้นายว้าวในใจเลยข้างหน้าเด้อสิบ่จะเอาไปกินกันนะ
ไอ้นายว่าตอนแรกเรียกเผ็ดมัน
ทุกคนกินข้าวอีกครั้งที่สองทุกคนรอบสองนะคะก็ได้
หอบสอง
รอบสองแล้ว
หอบสองเลย
รอบสองแล้วนี่มากินข้าวอีกรอบที่สองทุกคนต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
ต้มไก่ตำมะฮุ่ง
ว่าแล้วสิต้มไก่สุกินคือจะว่า
พอดีปาธนะเอาเป็ดมาพร้อมก็เลยต้มแต่ไก่แล้วเป็ดไว้พวกเจ้ามากกับเฮ็ดเป็ด
แม่นอุ้ย
รอบสอง
เราว่าตอนแรก
เวลาเป๊ะเลย
เราจะไปต้มให้กินอยู่คนเราว่าตอนแรก
ทุกคน
เรื่องเดี๋ยวพาไปนั่งซิ่ว
กินข้าวน้ำกันทุกคน
เขาไหล
ข้าวยามมื้อแรงทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ เพื่อนใหม่ มากินข้าวน้ำกัน มาเด้อมาเด้อ เจ้าบ้านเนี่ยมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินข้าวกับน้องโดล่าคือเก่าเด้อ
กินข้าวกับคนสวย
สวยทุกมื้อ
สวยทุกมื้อเนี่ย
นอนตื่นสวยนะ
มากินข้าวแซ่บๆกันทุกคน